สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
รางวัลที่ 3 ผ่านไปครับต่อเนื่องกันที่รางวัลที่ 2 กับ Fans Love Award ขอแสดงความยินดีกับ คุณแก้มบุ๋มปรียาดา เมื่อกี้ก็รับรางวัลกันไปแล้วนะครับ กับ Best Live Selling Influencer ได้รางวัลที่ 2 ไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลครับ กับ Fans Love Award ที่มอบให้ ด้วยลีลาการไลฟ์ของเธอนะฮะ ยินดีด้วยมาก ๆ ครับ Congratulations, and the winner is
ช็อต feel ตำนานนางรอง
Miss Fernandez.
ร้องไห้เร็ว น้ำตานางรอง
ยินดีด้วยครับ Congratulations.
คือจะเอาที่หนึ่งอุตส่าห์แต่งตัวมา
เราไปกันต่อกับฮ่องกงมีผู้เข้าชิง
เมื่อกี้บอกอะไรนะ
ดังนี้ครับ
ฉันเป็น ตำนานนางรอง